วันนี้เราจะมาทำโยเกิร์ตเค้กนะคะ ตัวนี้เราจะอบในไมโครเวฟประมาณ 2 นาทีนะคะ จะใช้วัตถุดิบแค่ 3 อย่างนะคะ มีโยเกิร์ตนะคะ ครึ่งถ้วยแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่ครึ่งฟองนะคะ มีแป้งข้าวโพด ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมกันเลย โยเกิร์ตลงไปนะคะ ใส่โยเกิร์ตลงไปแล้วนะคะ ใส่ ไข่ไก่ลงไปนะคะ ใส่แป้งข้าวโพดลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าอบในไมโครเวฟนะคะที่ 700 วัตต์ ประมาณ 2 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เค้กออกมาแล้วนะคะ ใช้เวลา 2 นาทีกับ 700 วัตต์นะคะ ตอนนี้ยังร้อนอยู่ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเค้กกันนะคะ ค่ะ เนื้อเค้กจะนุ่มมากเลยนะคะ จะรสชาติเดียวกับชีสเค้กเลยนะคะ ใส่แยมบลูเบอรี่ไปนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เค้กโยเกิร์ตของเรานะคะ รสชาติคล้ายกับชีสเค้กเลยนะคะ ลองทำรับประทานดูนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดี